เป็นหยังเราต้องเอามาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับเนาะ เพื่อเราจะให้เพิ่นปรับ ปลาดุกอุยนี่ใหญ่พี่น้อง รุ่นนี้ใหญ่ นี่ครับ ปล่อยไปแล้ว ปูนโอ้ยซืนขนาดพี่น้อง หาวดีครับ ปูนครับเบิ่ง ปลาซืนดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ วันนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาปล่อยปลานะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวนองไปซื้อปลามาแล้วครับผม เพราะว่ากะ หน้าร้อนแน่แล้วเนาะครับ เราก็เอาปลามาทดลองเบิ่ง เราจะเริ่มเลี้ยงปลาใหม่ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปปล่อยปลาเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับจะมีเป็นปลาดุก ตัวนี้จะเป็นปลาดุกยักษ์นะครับเนาะ ปลาดุกยักษ์นี่เป็นตัวละบาทครับพี่น้อง รุ่นนี้ตัวละบาทครับผมนี่ ตัวละหนึ่งบาท ห้าร้อยตัวครับ เอามาทดลองก่อน เพราะว่าปลา ปลาหายากแฮงพี่น้อง ปลาช่วงนี้เนาะครับเนาะ เป็นหน้า หน้ามีนาแหละพี่น้อง แต่ว่าปลาก็ยังหายากอยู่ครับผม เออ เดือนมีนาพี่น้อง ปลาก็ยังหายากเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นปลาเข็ง นี่เป็นปลาเข็ง ปลาเข็งถุงนี้ก็อยู่ประมาณ สองร้อยครับพี่น้อง เบิ่งสองร้อย สองร้อยเงินเนาะ นี่เบิ่งเลย แต่ว่าก็จะได้ปลาอยู่ประมาณ ร้อย ร้อยห้าสิบบ่ แม่นครับ ประมาณร้อยห้าสิบโตนะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็นปลาดุก ดุก ดุกอุยครับพี่น้อง ดุกอุยนี่ก็ซื้อมาอยู่ ห้าร้อย ห้าร้อยเงินคือกันครับ แต่ว่าก็จะได้ นี่ โอ้ ตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ไปปล่อย เพิ่นแถมถุงหนึ่งพี่น้อง นี่มาเบิ่งถุงแถม แม่ค้า ใจดีครับนี่แถมถุงหนึ่งนะครับเนาะ ประมาณเกือบ สี่สิบห้าสิบตัวอยู่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะพาไปปล่อยนะครับเนาะ ไปกันเลยครับผม พาพี่น้องไป วิธีปล่อยปลาก่อนเนาะ มากลับมาถือสอยพอเร็ว เอาเอาถุงหน่อย อืม นี่ครับเดี๋ยวจะไปปล่อยปลา เนาะ เจ้าของ คัดคัดไว้ก่อนเจ้าของไปถ่ายอยู่พุ่นเขาสิย่างไป โอ้ยถุงปลามาเลยอ่ะพี่น้อง เพราะว่าหน้าเดือนเมเมนาเนาะพี่น้องเนาะเดือนนี้ก็อยากหาปลายากแน่ทุกปีนี่ปลาหลายเด้อพี่น้องเพราะว่าปีนี้เพิ่นว่าน้ำท่วมเบิดของไผก็ได้นะครับเนาะ สัวสิเฮ็ดปลา เพาะลูกปลาได้ใหม่ นี่ครับจะมาปล่อย บ่อนี้เลย เป็นบ่อปลาหมอนะครับเนาะเราจะเอาปลาดุก เป็นปลาดุกอุยครับเราจะมาปล่อย ปลาดุกอุย นี่ ตัวนี้เป็นปลาดุกอุยอยู่บ่ ดุกอุยครับพี่น้องลายๆมีจุด เราก็จะมา แช่น้ำไว้ก่อนครับผม นี่แช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำไว้ประมาณ สิบนาทีก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเราต้องให้เพิ่นมา ปรับ ใส่กับน้ำก่อน นี่ครับสามถุง เราจังจะ ประมาณสิบนาทีเราก็จังมาปล่อยปลา บ่อนี่จะเป็นบ่อปลาเข็งพี่น้องบ่าวน้องก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนจากบ่อปลาเข็ง จะเอาปลาเข็งนี่ไปอยู่บ่อปลาดุกอุยนะครับเนาะเฮาสิสลับกันสลับปลา แต่ก่อนจะเป็นบ่อปลาเข็งเนาะเฮาก็จะ เอาปลาดุกอุยมาลงนี่เลยเพราะว่าบ่าวน้องจะกั้นแพไว้นี่ เพิ่นออกครับสองบ่อนี่ก็จะ ปล่อยใส่กัน เดี๋ยวบ่าวน้องไปเอาปลาก่อนครับผม ครับผมตัวนี้ก็จะถุงนี้จะปลาดุกยักษ์นะครับเนาะ ปลาดุกยักษ์นี่ก็ได้อยู่ ประมาณ ห้าร้อยเงินครับพี่น้องถือตัวละบาทนะครับเนาะ ถ้าเป็นปลาดุก ดุกวีนี่สิตัวละ บาทกว่าบาทห้าสิบพี่น้อง เพราะว่าตัวใหญ่ อึ๊บ นี่ครับ ตัวนี้เท่ากับ ตัวนี้ตกตัวละบาทพี่น้องห้าร้อยเงินก็ได้ห้าร้อยตัวนะครับเนาะ ปลาดุกยักษ์ นี่เพราะว่าเตรียมบ่อไว้แล้ว เดี๋ยวบ่าวน้องก็จังจะมาขันกั้นไว้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิมากั้นไว้นำแน่เพราะว่าเวลานั้นปลาเฮาจะออกหากัน ก็เลยเปลี่ยนตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาดุกยักษ์คือเก่าครับผม เดี๋ยวจะไปปล่อย เป็นปลาดุกอุยก่อนนะครับเนาะ เลี้ยงแหนแดงไว้นำครับพี่น้องได้เป็นอาหารปลานี่ครับเฮาก็ ประมาณสิบนาทีแล้วพี่น้อง เฮาก็ปล่อยได้ พี่น้องหลายคนก็สิถามว่าเป็นหยังเฮาต้องเอามาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับเนาะเพื่อเฮาจะให้เพิ่นปรับ โตใส่กันกับน้ำนะครับเนาะก็จะ ถ้าเฮาปล่อยเลยก็ได้อยู่พี่น้อง ให้เพิ่นว่าปรับตัวเข้ากับน้ำนะครับเนาะ อืม เพราะว่าน้ำ ต่างกันพี่น้องน้ำในถุงกับน้ำ ในหนองเฮาเฮาต้องเอามาแช่น้ำไว้ก่อนประมาณสิบนาทีก็ได้ครับผมเวลานั้นมันก็จะ ซ้ำได้ ปรับอากาศใส่น้ำ ปรับโตเข้ากับน้ำครับ นี่ปล่อยแล้วพี่น้อง ดุกอุยนี่ใหญ่พี่น้องรุ่นนี่ใหญ่ นี่ครับ ปล่อยไปแล้ว ปูนโอ้ยซืนขนาดพี่น้อง หาวดีครับ เป็นปลาดุกอุยหาวดีแห้ง นี่ครับปล่อยไปอีกแล้ว ปูนครับเบิ่ง ปลาซืนดีครับพี่น้อง เบิ่งแล้ว ปรับ ตัวได้ดี เพราะว่าช่วงนี้บ่าวน้องกะกำลังทดลองเอามาเลี้ยงใหม่แล้วครับผม เราก็จะเลี้ยงไว้พอได้เป็น อาหารและเป็นเมนูเฮาเนี่ยนะครับ โอ้ โตงามพี่น้องโตงาม ใส่กำลังสวยเลยครับ ป่า ดินดีแห้งพี่น้อง เพิ่นห่าวดีครับผม นี่ครับพี่น้องพี่น้องสังเกตได้ง่ายๆเนาะถ้าเป็นปลาดุกอุยครับเพิ่นจะมีจุดอยู่ข้างๆพี่น้องเป็นจุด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 เลยครับผม ถ้าเป็นปลาดุกอัน ดุกยักษ์เพิ่นสิบ่มีจุดครับนี่สิบ่มีลายเนาะ นี่จังจุดเรียงกันพี่น้องสังเกตได้ง่ายๆครับนี่ ตัวหน่อยเด้อครับยังตัวหน่อยอยู่ เพราะว่าพี่น้องหลายคนเพิ่นก็อาจจะ สับสนระหว่างปลาดุกยักษ์กับดุกอุยนะครับเนาะ อืมไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวจังจะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงบ่อนี่เนาะครับน้อยว่าเฮาเอามาปล่อยแล้ว สิเป็นจังไดแน่นี่เพิ่นไปกำลังสำรวจ แล้วครับปรับ ปรับโตเข้ากับน้ำใหม่นะครับเนาะ ตรงนี้เราก็เริ่มมาปล่อยใหม่แล้ว บ่อนี่จะเป็นบ่อปลายักษ์ ประมาณสิบนาทีพี่น้องปล่อยได้ครับ นี่ เพราะว่าปลาดุกยักษ์นี่ สิได้หลายกว่าครับ ตัวละบาทนะครับเนาะหาร้อยเงินก็ได้หาร้อยโตพี่น้อง ไปแล้ว เลยครับ เบิ่งตัวเพิ่น ตัวกำลังงามเลย เพิ่นจะตัวน้อยแน่จักหน่อย แต่ว่าเฮาก็อาศัยให้ได้หลายนะครับเนาะเฮาก็เลยซื้อปริมาณหน่อยหลายๆ เพราะว่าบ่าวนองก็อยากได้หลายอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าปลาบ่มีเนาะครับเนาะปลาสิมีอยู่ประมาณนี้ เพิ่นว่า อีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งปลาสิหลายครับเริ่มปลาจะเพาะพันธุ์ได้แล้ว เพิ่นสิเพาะปลาได้แล้ว เพิ่น ก็บอกบ่าวนองว่าจั่งมาเบิ่งใหม่เนาะแต่ว่าบ่าวนองว่าเฮาก็อยากเอาไปเลี้ยงเลยพอได้มาแล้วก็เลยเอามาเลี้ยงประมาณ ห้าร้อยตัวก่อนครับผมห้าร้อยตัวตัวนี้ตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณตกสามร้อยกว่าตัว เป็นปลาดุกอุย ปลาดุกอุยนี่ก็ซื้อ ตัวละบาทห้าสิบครับพี่น้อง นี่ปูนกำลัง อันนี้เซลๆนะครับกำลังสำรวจพื้นที่ครับเนาะ นี่แหละบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาปล่อยปลาแล้วครับผมเฮาจังจะมาอัปเดตอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะก็คือปล่อยปลามื้อนี้ แล้วก็ต้องเป็นมื้ออื่นครับจังจะให้อาหารเพิ่นได้เนาะต้องให้เพิ่น ปรับตัวเข้ากับน้ำเฮาก่อนคือเฮามาให้อาหารตอนแลงนี่ก็ยังบ่ทันได้เด้อพี่น้อง ต้องเป็นมื้ออื่นเช้าเฮาจังจะมาพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งว่าปลาเฮาแข็งแรงบ่เลี้ยงแล้ว เป็นจั่งใดเนาะครับเนาะเพราะว่าบ่าวน้องก็จะเลี้ยงปลาตั้งแต่รุ่นน้อยส่ำนี้ครับผมจนว่าได้ขายให้พี่น้องเบิ่งเนาะเฮาก็จังจะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆว่าเลี้ยงปลาแล้วอาทิตย์นี้ปลาเฮาตายบ่เป็นจั่งใดใหญ่ขึ้นบ่จั่งซี้เนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นปลาดุกยักษ์ตัวนั้นเป็นปลาดุกอุย ยังปลาเข็งเด้พี่น้อง พาพี่น้องปล่อยปล่อยปลาเข็งกันครับผม เหยียบลืมปลาเข็งครับ ปลาเข็งปลาเข็ง นี่ครับเป็นปลาเข็ง ปล่อยปลาเข็งลงนี่ครับ เพราะว่าบ่บ่ทันมีปลา บ่ทันมีปลาเนาะพี่น้องเนาะครับก็เลยจะ ได้ปลาเข็งอยู่ประมาณนี้ครับ จึงจะไปเอาไม้ครับ เอามา ทดลองมังกร และเอามาลองเลี้ยงมังกรถ้าปลาเฮา บ่ตายแล้วเฮาก็เริ่มเอามาเลยครับมันทยอยมาเรื่อยๆ เอามาทดสอบมังกร นี่จะเป็นพันธุ์ จะเป็นพันธุ์ของ พันธุ์โคราชพี่น้องเพิ่นว่าครับ เป็นจะเป็นพันธุ์ของโคราช ไปแล้ว ตัวใหญ่เติบอยู่ดีพี่น้อง นี่ครับ ตัวเพิ่นเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเพิ่นนำ ตัวเพิ่นขนาด ขนาดกำลังงามได้พี่น้องนี่เบิ่งตัวเพิ่นครับ เป็นแบบซื่นดีแห้งครับตัวยาวๆเนาะ ตัวนี้จะซื้อถุงละสองร้อยครับผมนี่ สองร้อยเงินเนาะครับเนาะถุงหนึ่งแล้วก็จะได้อยู่ประมาณ ร้อย ร้อยห้าสิบตัว บ่อนี้จะเอามาลองเลี้ยงเบิ่งร้อยห้าสิบตัวครับปลา เฮาจังทยอยมาใหม่ครับเพราะว่าปลามันบ่มีเนาะครับเนาะปลาเดี๋ยวหันหลาย นี่ครับผมบ่าวน้องกะ พาพี่น้องมาปล่อยปลาแล้วเฮาจังจะมาอัปเดตเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะต้องเป็นอีกมื้ออื่นตอนเช้าครับผมจังจะพาพี่น้องมาไล่เบิ่งให้อาหาร ว่าเริ่มแรกเขาจะให้อาหารหยังให้เพิ่นกินเนาะครับเนาะ นี่นะครับผมบ่าวน้องก็พาพี่น้องเข้ามาชม แล้วครับผมชมสวนบ่าวน้องเนาะบ่าวน้องก็คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆครับเฮาเริ่มจะเลี้ยงปลาแล้วเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวน้องก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ